ค่ะ
飲むか？
คอนนิจิวะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่องครอบครัวไทยญี่ปุ่นกับคุณแม่และเอมม่าจังกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ครอบครัวของเรานะคะ ก็อยากไปดูกันดั้มกันค่ะ กันดั้มยักษ์ตัวใหญ่ๆนะคะ ที่อยู่ที่เมืองโยโกฮาม่าจังหวัดคานากาวะค่ะ ขับรถจากที่บ้านเรานะคะ จังหวัดยามางาตะไปที่โยโกฮาม่าเนี่ยก็ห้าชั่วโมงเลยค่ะ พอบ้านก็ขับรถมาใกล้จะถึงกันแล้วค่ะ ที่เห็นหอคอยสูงๆอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็คือโตเกียวสกายทรีนั่นเองค่ะแล้วเราก็มาถึงกันสักทีค่ะ หลังจากนั่งรถมานานมากๆเลยนะคะ ถ้าใครที่ขับรถยนต์มานะคะ สามารถเอารถมาจอดได้ที่ข้างๆสวนสาธารณะยามาชิตะนะคะ จะมีที่จอดรถให้บริการอยู่ค่ะ ครอบครัวเราก็มากันครั้งแรกเลยนะคะที่นี่ ขับรถกันมาตาม Google Map เลยค่ะ ตอนแรกที่มาถึงเนี่ยก็งงกันมากเลยนะคะ ว่าจะเข้าตรงไหนที่จอดรถอยู่ตรงไหนเนี่ยค่ะ ก็เลยสอบถามคนแถวนั้นค่ะ เขาก็บอกมาว่าให้มาจอดที่จอดรถตึกนี้ค่ะ ก็สะดวกสบายมากๆเลย
นี่ก็เป็น Marine Tower นะคะของโยโกฮาม่าค่ะ
จอดรถแล้วนะคะ เดินออกมาเนี่ยก็เจอมารีนทาวเวอร์ของโยโกฮาม่าเลยค่ะ
ร่าเริงมากค่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปทางสวนสาธารณะกันนะคะ เพื่อไปที่ Gundamfactory กันค่ะ
เรือลำใหญ่มากนะคะ
เดินเข้ามากันอีกนิดนะคะ ก็เจอเรือลำใหญ่มากๆเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ บรรยากาศก็ดีติดทะเลด้วยค่ะ เนี่ยนะคะ เดินอยู่นะคะ ก็มีลมพัดเข้ามาตลอดเลยค่ะเดินกันมาจากที่จอดรถเนี่ยก็ไม่ไกลมากค่ะ ก็เจอแล้วนะคะ Gundamfactory นะคะ จะเห็นกันดั้มในตัวใหญ่ๆมาแต่ไกลเลยค่ะ ตอนนี้นะคะพ่อบ้านก็ไปซื้อบัตรเข้าชมค่ะ
รอซื้อบัตรอยู่นะคะ
บัตรนะคะสามารถซื้อได้ที่ด้านหน้าเลยนะคะ ส่วนเด็กเล็กแบบเอมม่าจังเนี่ยก็ฟรีไม่เสียค่าเข้าด้วยค่ะ พอเดินเข้ามาที่ด้านในนะคะ ก็ได้ตัวต่อกันดั้มในคนละหนึ่งชุดเลยค่ะ ส่วนตั๋วเข้าชมนะคะ ผู้ใหญ่เนี่ยอยู่ที่ราคาคนละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เยนค่ะ เด็กนะคะ ตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบสอง ขวบในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย เยนนะคะ และเด็กเล็กแบบเอมม่าจังเนี่ยเข้าได้ฟรีเลยค่ะ สำหรับด้านบนนู้นนะคะ เป็นตั๋วราคา สามพันสามร้อย เยนค่ะ ก็จะสามารถรับชมกันดั้มแบบขยับได้เนี่ยแบบใกล้ชิดเลยค่ะ พอเดินเข้ามาถึงนะคะ ก็ถึงเวลาที่โชว์กันดั้มขยับพอดีเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็เปิดออกมาแล้วนะคะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ตัวจริงเนี่ยแล้วก็หล่อมากๆด้วยค่ะ ตัวจริงเนี่ยกันดั้มค่อนข้างขยับช้านิดนึงนะคะ แม่ก็เลยขอเร่งสปีดความเร็วคลิปนิดนึงค่ะ คนที่อยู่ทางด้านบนนะคะ ก็ได้ดูกันดั้มขยับแบบจ่อๆแบบใกล้ๆเลยค่ะ ก็จะมีโชว์กันดั้มขยับแบบนี้นะคะ ให้ดูทุก สามสิบ นาทีเลยค่ะ ถ้าใครที่อยากมาดูกันดั้มแบบอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะ แบบที่มีไฟสวยๆเนี่ยก็สามารถมารอบกลางคืนได้ด้วยค่ะ เปิดให้ชมกันถึงรอบกลางคืนเลยค่ะ เอมม่าจังน้องก็ตั้งใจดูมากๆเลยนะคะ น้องคงคิดว่าเจอหุ่นยนต์ตัวจริงนะคะ เพราะว่าตัวใหญ่มากแล้วก็ขยับได้ด้วยค่ะ
นี่มีกันดั้มด้วยค่ะคาวาอิ
ร้านนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ อยู่ข้างในนะคะ เป็นร้านขายป๊อปคอร์นกับน้ำค่ะ ส่วนเจ้าถังใส่ป๊อปคอร์นนะคะ ก็เป็นเจ้าตัวฮัลโลแบบน่ารักกลมๆใสๆแบบนี้เลยค่ะ แต่แม่ก็ซื้อให้เอมม่าจังแค่น้ำดื่มเฉยๆนะคะ ก็ได้แค่สายคล้องขวดมาเป็นลายกันดั้มค่ะ ที่ Gundamfactory ที่เรามาวันนี้นะคะ คนก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะมากนะคะ กำลังดีกำลังสบายๆเลยค่ะ ส่วนกันดั้มเนี่ยก็ตัวใหญ่แล้วก็หล่อมากๆเลยนะคะ เวลาขยับได้เนี่ยก็ยิ่งดูเท่แล้วก็หล่อมากๆเลยค่ะ ถ้าใครนะคะที่มาเที่ยวที่เมืองโยโกฮาม่านะคะ อย่าลืมแวะมาดูกันนะคะ แล้วเราก็มาต่อคิวต่อนะคะ เพื่อเข้าไปในร้านขายของฝากกันค่ะ ต่อคิวรอแค่แป๊บเดียวเนี่ยก็ได้เข้ามาในร้านแล้วค่ะ ก็ว่าจะซื้อตัวต่อโมเดลกันดั้มเนี่ยนะคะ กลับไปที่บ้านด้วยค่ะ มีหลายแบบหลายราคานะคะ แล้วก็ถือว่าราคาไม่ค่อยแพงมากด้วยค่ะ ข้างในร้านนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่โมเดลกันดั้มเท่านั้นนะคะ
ก็จะมีหนังสือขายด้วยนะ
ก็ยังมีพวกหนังสือมีเสื้อนะคะ มีของฝากอย่างอื่นที่เกี่ยวกับกันดั้มด้วยค่ะ เอาจริงๆนะคะ พอเข้ามาเดินในนี้แล้วนะคะ ก็เลือกไม่ถูกเลยนะคะ อยากได้หลายอย่างเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูสิคะ น่าซื้อกลับบ้านซะทุกอย่างเลยค่ะ
黒いうん。これも欲しいじゃん。これ。เราก็สอยไปนะคะ โอเค
หลังจากที่เดินเลือกกันมานานนะคะ ในที่สุดเราก็เลือกได้แล้วค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดชำระเงินค่ะ เดี๋ยวแม่จะให้พ่อบ้านเนี่ยนะคะ เป็นคนต่อคิวแล้วก็เป็นคนจ่ายเงินเช่นเดิมค่ะ ส่วนแม่ก็อยู่ในโหมดแผนกดูแลความซนของเอมม่าจังค่ะ มาที่ Gundamfactory ที่นี่นะคะ ทุกอย่างเนี่ยก็เป็นบรรยากาศของกันดั้มหมดเลยค่ะ แม้แต่ถุงที่ซื้อของมานะคะ ก็ยังเป็นลายกันดั้มแบบนี้เลยค่ะ แม่ชอบและก็ถูกใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมบรรยากาศของชั้นสองนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะที่ชั้นนี้นะคะ
นี่นะคะ ชั้นสองก็เป็นที่ดูกันดั้มแบบนี้เลยค่ะ
ชั้นนี้นะคะก็จะมีที่ให้ชมกันดั้มด้วยนะคะ สามารถยืนชมจากชั้นนี้ก็ได้ค่ะ จะมองเห็นวิวทะเลด้วยก็สวยอีกแบบหนึ่งค่ะ และชั้นสองนี้นะคะก็มีกันดั้มคาเฟ่นะคะ เป็นร้านอาหารในตั้งอยู่บนชั้นนี้ด้วยค่ะ เดินชมชั้นสองกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวลงไปต่อที่ชั้นหนึ่งกันต่อค่ะ แล้วเราก็ลงมาที่นี่นะคะ กันดั้มแลบของชั้นหนึ่งค่ะ ข้างในนี้นะคะก็จะมีประวัติความเป็นมามีเรื่องราวนะคะ ของการก่อตั้งกันดั้มค่ะ มีความรู้สึกเหมือนว่าเราเข้ามาชมนิทรรศการของกันดั้มอยู่เลยค่ะ ส่วนเจ้าหุ่นยนต์ที่เห็นอยู่นี้นะคะ อัจฉริยะมากเลยค่ะ สามารถหยิบจับชิ้นส่วนเล็กๆในของกันดั้มนะคะ ขึ้นมาต่อประกอบเป็นตัวขึ้นมาได้เลยค่ะ ซึ่งชิ้นส่วนเนี่ยค่อนข้างเล็กมากเลยนะคะ ค่อนข้างเจ๋งมากเลยค่ะ พวกเราก็เดินชมอยู่ในนี้กันสักพักหนึ่งเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบกันดั้มเนี่ยแนะนำให้ควรมาที่นี่ให้ได้เลยนะคะ เพราะว่าแค่ได้ชมกันดั้มตัวใหญ่ที่ขยับได้เนี่ยแม่ก็ว่าคุ้มแล้วค่ะ ความรู้สึกเนี่ยเหมือนกับได้มาดูกันดั้มตัวจริงของจริงเลย และที่นี่นะคะทุกอย่างเนี่ยบรรยากาศก็ตกแต่งเป็นกันดั้มหมดเลยค่ะ ถูกใจมากๆเลย วันนี้นะคะที่ได้พาเด็กๆมาดูกันดั้มกันเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ามากค่ะที่ขับรถมาจากบ้านห้าชั่วโมงค่ะ และนี่ก็เป็นผนังในส่วนของบริเวณใกล้ทางออกนะคะ ผนังก็จะเป็นสีกันดั้มแบบนี้นะคะ สีน้ำเงินเหลืองแดงเนี่ยพอเดินเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ เหมือนเป็นโพสต์อิทค่ะ มีข้อความอยู่ทุกแผ่นเลยค่ะ
บายบายกันดั้ม
วันนี้นะคะภารกิจมาดูกันดั้มของพวกเราเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ออกจากตรงนี้กันนะคะ แต่ก็ยังไม่กลับบ้านกันนะคะ เพราะว่าแถวนี้นะคะมีไชน่าทาวน์อยู่ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะไปทานมื้อเที่ยงต่อที่นั่นกันค่ะเรือที่จอดอยู่ที่ท่าเรือใกล้ Gundamfactory นี้นะคะ สามารถไปรับชมกันได้นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ พวกเราก็ยังไม่ได้เข้าไปกันค่ะ ไว้มาโยโกฮาม่าครั้งหน้าเนี่ยค่อยมาเที่ยวที่นี่กันต่อค่ะ เราก็กำลังจะเดินไปไชน่าทาวน์กันต่อค่ะ เดินผ่านมาทางสวนสาธารณะยามาชิตะนะคะ ตรงมาเรื่อยๆค่ะ ไชน่าทาวน์เนี่ยก็จะอยู่ไม่ไกลจากสวนสาธารณะมากค่ะ พวกเราเนี่ยก็เพิ่งเคยมาไชน่าทาวน์กันเนี่ยเป็นครั้งแรกเลย เขาบอกว่านะคะไชน่าทาวน์ที่นี่นะคะเป็นไชน่าทาวน์ที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นเลยค่ะ เดินมาถึงตรงนี้นะคะ ก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศแบบจีนเลยค่ะ คนก็เยอะมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยร้านขายของกินเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ค่อนข้างหิวกันแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเลือกร้านไหนเลยค่ะ เพราะว่าร้านเนี่ยมีให้เลือกค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ เราก็เลือกได้แล้วค่ะ ได้ร้านนี้นะคะ อยู่ที่บนชั้นสองนะคะ ขึ้นลิฟต์มาเนี่ยก็ถึงเลยค่ะ ก็จัดการสั่งอาหารอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารก็เริ่มมาเสิร์ฟแล้วนะคะ พอลองชิมแล้วเนี่ยจะบอกเลยนะคะ ว่าอาหารเนี่ยรสชาติอร่อยรสชาติดีมากค่ะ อร่อยแบบว่าอยากให้บ้านเนี่ยอยู่ใกล้ที่ไชน่าทาวน์นี้เลยค่ะ พอบ้านแล้วก็เด็กๆเนี่ยพอได้กินอาหารจีนวันนี้นะคะ ก็บอกอร่อยแล้วก็ถูกใจกันทุกคนเลยค่ะ ส่วนราคานะคะก็ถือว่าเป็นราคาที่ปกติไม่แพงมากค่ะ เอมม่าจังน้องก็อยากกินถังหูลู่สตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลนะคะ ก็ซื้อให้น้องกินค่ะ เดี๋ยวจากนี้นะคะเราก็จะกลับกันแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่เดินทางกลับบ้านกันเลยนะคะ เพราะว่าขับรถเนี่ยใช้เวลา ห้า ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวจะไปพักที่โรงแรมที่อิบารากิกันก่อนหนึ่งคืนค่ะ แล้วพรุ่งนี้ค่อยเดินทางกลับบ้านที่ยามางาตะกันต่อค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปกดติดตามช่อง MamaEmachan ครอบครัวไทยในญี่ปุ่นกับคุณแม่และเอมม่าจังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
ขนลุก
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณแม่กับน้องด้วยนะคะ 最後までご視聴いただきありがとうございました。